สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ช่วง Blues Today กลับมาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาสรุปข่าวสารเรื่องราวที่น่าสนใจของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาสิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับใครที่อยากดูฟุตบอลไปด้วยหาเครื่องดื่มไปด้วยแนะนำเลยครับสิงห์เลมอนโซดานะครับ ก็ข่าวที่น่าสนใจนะครับเมื่อวานนี้ทางแกรมพอตเตอร์เนี่ยมีการแถลงข่าวนะครับก็เป็นการแถลงความพร้อมก่อนเกมจะเจอกับสเปอร์ปรากฏว่าพอตเตอร์มาช้าครับเจ้าตัวมาถึงก็นั่งปุ๊บแล้วก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าขอโทษที่ผมมาช้าครับผมเพิ่งประชุมนะฮะฉุกเฉินมาครับโอ้โหพอบอกว่าประชุมฉุกเฉินนี่แฟนเชลซีตกใจกันใหญ่ซึ่งพอตเตอร์เนี่ยพูดถึงการพูดคุยกับบอร์ดบริหารครับเขาบอกว่าผมได้พูดคุยกับบอร์ดบริหารแล้วนะครับและมันก็ยังเหมือนเดิมครับพวกเขายังคงให้การสนับสนุนผมอยู่ตลอดอยู่ผมอยู่ภายใต้ความกดดันนี้มาเป็นเวลาสี่เดือนและมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุนจากบอร์ดมาอย่างต่อเนื่องพวกเขายอดเยี่ยมมาโดยตลอดครับพวกเขารู้อยู่ว่าเราอยู่อันดับไหนและไม่พอใจมากเราต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับ ขณะเดียวกันพอตเตอร์พูดถึงผลงานนัดที่ผ่านมาครับเขาบอกว่าอดีตก็คืออดีตครับเราต้องโฟกัสไปที่เกมถัดไปในเกมกับสเปอร์และเราจะทำอย่างไรกับทีมที่มีเกมบุกที่ยอดเยี่ยมและทีมที่เล่นเกมรับได้ดีได้อย่างไรนะครับ นอกจากนี้ครับก็สรุปของทางพอตเตอร์เกี่ยวกับความพร้อมของทีมเนี่ยนะแอสปลิเกตาเอ็นโกโลกองเต้และคริสเตียนพูลิซิชไม่พร้อมลงเล่นนะครับในขณะที่เปียร์เอเมริกโอบาเมยองฟิตพร้อมลงเป็นตัวเลือกเนื่องจากนักเตะเนี่ยฝึกซ้อมได้ดีมากๆนะครับส่วนฝั่งของสเปอร์จากข่าว The Evening Standard ครับบอกว่าคริสเตียนสเตลินีซึ่งเป็นผู้ช่วยของคอนเต้เนี่ยเขาบอกว่าคอนเต้เนี่ยพร้อมกลับมาคุมทีมข้างสนามแล้วแต่ว่าเกมที่เจอกับเชลซีอ่ะยังเร็วเกินไปที่คอนเต้จะกลับมานะครับ นอกจากนี้ครับนิซ่าคินเซล่าครับบอกว่ากรัมพอตเตอร์พูดว่านักเตะหลายคนเนี่ยบ่นว่าช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยถือเป็นช่วงที่แย่ที่สุดที่พวกเขาเคยเจอครับแต่ไม่ใช่การจะตำหนิใครทั้งสิ้นมันแค่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆซึ่งตอนนั้นพอตเตอร์ยังไม่เข้ามาคุมทีมนะครับการพรีซีซั่นก็ไม่ได้เกิดขึ้นภายใต้การบริหารจัดการของกลุ่มเจ้าของทีมในปัจจุบันอีกด้วยนะครับก็ตอนนั้นเป็น ทางด้านของโทมัสทูเคิลทำนะครับก็ปรากฏว่าพอตเตอร์ก็บอกว่าเนี่ยเป็นการปรีซีซั่นที่ไม่ดีเลยนะครับขณะเดียวกันแมตต์ลอครับบอกว่าเป็นประเด็นถกเถียงกันไปแล้วว่าการพรีซีซั่นของเชลซีนั้นยุ่งเหยิงด้วยเหตุผลหลายประการไม่ว่านะฮะจะเป็นเรื่องใครจะได้ลงเล่นกี่เกมใครจะเดินทางไปบ้างใครไม่ได้เดินทางไปกับทีมในการปรีซีซั่นและอีกหลายเรื่องนะครับถ้าใครจำกันได้ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นรูเบน ลอฟตัสชีกับเอ็นโกโลกองเต้นะที่ไม่ได้เดินทางไปด้วยเพราะว่า ฉีดวัคซีนไม่ครบนะครับแล้วก็เหมือนทูเคิลก็ไม่พอใจกับประเด็นนี้ถ้าใครจำได้นะฮะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ย เขามองว่าเฮ้ยถ้าเกิดปัญหาเรื่องฉีดวัคซีนไม่ได้ปั๊บเนี่ยก็น่าจะเล่นใน ยุโรปหรือว่าในที่ที่เล่นได้นะครับก็เลยทำให้กองเต้เนี่ยไม่ได้ pre-season กับเพื่อนร่วมทีมเลยนะครับขณะเดียวกันครับนิซ่ากินเซล่าบอกว่ามีหลายคนเข้าใจผิดประเด็นนักเตะบ่นเรื่อง pre-season เป็นการแขวะโทมัสทูเคิลหรือเปล่าซึ่งความจริงนั้นไม่ใช่แบบนั้นเลยครับเพราะทูเคิลเองเนี่ยก็คิดแบบเดียวกับมุมมองที่นักเตะบอกกับพอตเตอร์นะฮะข้อแรกเลยนะ นะเพราะทูเคิลก็ไม่เห็นด้วยที่ผมบอกสองทูเคิลไม่ได้เป็นคนจัดตาราง pre-season สามไม่แน่ใจว่าใครจัดการเรื่อง pre-season นอกจากพวกที่ทำงานในแผนการตลาดซึ่งคิดว่าทุกอย่างเป็นไปได้สวยแล้วนะครับก็เรื่อง pre-season นี่เป็นเรื่องธรรมดาครับที่โค้ชเนี่ยก็อยากได้สถานที่ที่เก็บตัวเพื่อที่จะทำให้นักเตะเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดขณะเดียวกันเนี่ยพวกการตลาดนะครับเขาก็มองถึงขั้นว่าเฮ้ยการไปเล่นที่อเมริกาการไปเล่นที่นู่นที่นี่มันเป็นการเปิดตลาดเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่ช่วง pre-season มันจะมีปัญหากันระหว่างโค้ชกับ พวกฝ่ายการตลาดนะครับอันนี้อธิบายให้เข้าใจนะไม่งั้นเราไปด่ากันมั่วๆมันก็ไม่ใช่นะฮะขณะเดียวกันครับเสียงวิจารณ์แกรมพอตเตอร์นั้นเนี่ยเริ่มล้ำเส้นเกินไปแล้วครับเมื่อพอตเตอร์เนี่ยออกมาเปิดเผยว่ามีคนน่ะส่งอีเมลหาเขาโดยเนื้อหาโจมตีเขาและครอบครัวซึ่งหมายถึงภรรยาและลูกอีกสามคนโดยพอตเตอร์พูดถึงอีเมลนี้นะครับบอกว่าพวกคุณถามผมไหมว่ามันยากไหมมันหนักหนาแค่ไหนมันเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่าที่ได้ยินแม้ตัวผมเองเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่ายก็จริงแต่ก็มีอีเมลหลายฉบับที่ไม่ดีครับส่งมาหาเขาโดยเนื้อหานั้นบอกว่าอยากให้ผมและลูกๆของผมไปตายซะมันไม่ใช่ข้อความที่อ่านแล้วรู้สึกดีเลยนะครับถ้าจำกันได้เนี่ยฟุตบอลอังกฤษมักจะเป็นแบบนี้มักจะมีใครที่ทำผลงานไม่ดีนักเตะผลงานไม่ดีจะโดนขู่ฆ่าแบบนี้ซึ่งนะฮะแน่นอนครับไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวต้องแยกให้ออกนะครับยังดีที่บ้านเราเนี่ยไม่เป็นถึงขนาดนั้นบ้านเรานี่บอลไทยผลงานไม่ดีเนี่ยแฟนก็ด่าในสนามนะครับอันนี้ถูกถูกต้องนะครับว่าโอเคตำหนิกันได้แต่ไม่ต้องโอ้โหใช้คำโวยวายมากมายแต่นี่ล้ำเส้นไปถึงอีเมลส่วนตัวเนี่ยเนี่ยแหละฮะฟุตบอลต่างประเทศเขาเป็นกันแบบนี้นะฮะขณะที่ไซมอนจอห์นสันครับบอกว่าสโมสรเชลซีเนี่ยยังให้การสนับสนุนแกรมพอตเตอร์เต็มที่กับเหตุการณ์ที่ได้รับอีเมลโจมตีเขาและครอบครัวโดยมอบการตัดสินใจทั้งหมดให้พอตเตอร์เลยว่าจะต้องการดำเนิน เรียกว่าทางกฎหมายอย่างไรกับผู้ก่อเหตุหรือไม่โดยอีเมลดังกล่าวใช้ชื่อปลอมและจะไม่มีการพูดถึงอีเมล address ดังกล่าวในสื่อนะครับ ขณะเดียวกันครับพอตเตอร์ออกมายอมรับว่าตนเองเนี่ยได้ปรึกษากับเดวิดมอยส์ในการรับมือกับสถานการณ์แบบนี้นะฮะบอกใช่ครับผมคุยกับเดวิดมอยส์ครับว่าควรรับมือกับเรื่องแบบนี้ยังไงดีมันมีประเด็นที่ต้องพิจารณากันอยู่ครับแต่ผมคิดว่าคุณต้องระมัดระวังเช่นกันเพราะโลกในทุกวันนี้เนี่ยกำลังทำให้คุณทุกคนเนี่ยลำบากเรามีวิกฤตพลังงานวิกฤตค่าครองชีพประชาชนประท้วงกันทุกสัปดาห์ชีวิตมันยากลำบากมากๆครับไม่มีใครอยากฟังผู้จัดการทีม Premier League แก่ๆคนหนึ่งหรอกครับแค่ใช้ชีวิตก็ยากลำบากแล้ว ไม่มีใครอยากสนใจหรือแคร์เกี่ยวกับนักเตะหรือผู้จัดการทีมและบางครั้งชีวิตก็ไม่แฟร์เลยผมก็เข้าใจนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้มีบทสัมภาษณ์ของชาวฟิลิกครับออกไปสัมภาษณ์มีสื่อมาเก้ารายงานบอกว่าตอนที่เขาอยู่ที่แอตเลติโกมาดริดเนี่ยสามปีแทบจะไม่มีคนร้องเพลงชื่อเขาเลยนะครับซึ่งที่เชลซีเนี่ยผมได้ยินแฟนบอลร้องเพลงให้ผมแบบเกมต่อเกมเลยนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่น่าประทับใจนะฮะนอกจากนี้ enzo fernandez ครับพูดถึงฟอร์มการเล่นของทีมในตอนนี้ครับเขาบอกว่าเชื่อมั่นในนักเตะในเหล่าสตาฟโค้ชในตัวผู้จัดการทีมต้องไม่ลืมว่าเราเป็นตัวแทนของพวกคุณเราต้องพยายามเอาชนะเกมการแข่งขันให้ได้เริ่มจากวันอาทิตย์นี้เลยครับจากนั้นจะเริ่มต้นเปลี่ยนทุกอย่างให้ได้ดีขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันครับมี ข่าวว่าเชลซีและชาวฟิลิกเนี่ยต่างก็ต้องการให้ดีลยืมตัวกลายเป็นการซื้อขาดให้ได้ภายในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับก็หวังว่าจะปิดดีลกันได้แต่ก็ผมบอกในทุกครั้งนะครับว่าค่าตัวแพงมหาศาลแน่นอนนะฮะ แมตต์ลอครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยมีรายชื่อมิดฟิลด์เก้าคนอยู่ใน list รายชื่อเสริมทัพในเดือนมกราคมและตลาดซัมเมอร์ โดยสี่คนที่อยู่ใน list เนี่ยก็มีพวก enzo fernandez จูดเบลลิงแฮมดีแคนไรส์และมอยเซสไคเซโดนะครับ ขณะเดียวกันแมตต์ลอเนี่ยบอกว่าการที่เชลซีเร่งคว้าตัว enzo fernandez เพราะคำนวณแล้วว่าพวกเขาเนี่ยต้องแข่งกับอีกหกสโมสรใหญ่ในยุโรปเช่นแมนซิตี้เรอัลมาดริดหากปล่อยไปในช่วงซัมเมอร์นะครับซึ่งข่าวนี้ถ้าใครจำได้เนี่ยตอนนั้นสายเชลซีปิดปิดดีลเนี่ยเพราะว่าเนี่ยแหละกลัวจะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้นะครับขณะเดียวกันครับเลอกิฟส์รายงานว่าท็อดโบลี่เนี่ยเจ้าของทีมเชลซีได้พูดคุยกับมาร์คเคลเลอร์ครับประธานสโมสรของสตาร์บรูคในความเป็นไปได้ที่จะซื้อหุ้นสโมสรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นเจ้าของสโมสรทีมดังจากฝรั่งเศสนะครับก็เป็นวิธีการสร้างเครือข่ายนะครับเหมือนกับถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็นึกถึงแมนซิตี้ครับที่ซื้อพวกกรานาดานะครับซื้อหลายๆทีมไว้เพื่อเป็นพันธมิตรหรือแบบอาจจะส่งนักเตะไปปล่อยยืมลักษณะแบบนั้นนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับก็ย้ำอีกครั้งใครอยากจะไป meeting เกมสเปอร์กับเชลซีเจอกันที่เดอะพับลิกเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับเราจะมี meeting เจอกันซึ่งฟุตบอลเนี่ยจะเตะสองทุ่มครึ่งแนะนำให้มาสักประมาณทุ่มกว่าๆจะได้มีที่นั่งนะครับย้ำว่าลงทะเบียนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันอาทิตย์นี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ